ABI หรือ Ankle Brachial Index คือเทคโนโลยีที่ใช้ตรวจหาภาวะโรคหลอดเลือดแดงส่วนปลายตีบ ซึ่งเป็นอาการแสดงที่สำคัญของภาวะหลอดเลือดแข็งตัว ลักษณะการตรวจเหมือนการตรวจวัดความดันโลหิตทั่วไป ทำได้ง่าย สะดวก รวดเร็ว ไม่ทำให้เกิดความเจ็บปวดในขณะตรวจ และให้ความแม่นยำสูงในการประเมินผู้ป่วยที่มีหลอดเลือดอุดตันที่ขาได้ตั้งแต่ระยะแรกๆ และมักพบร่วมกับการอุดตันในหลอดเลือดที่เลี้ยงหัวใจและสมองด้วย การตรวจ ABI ไม่ได้มีประโยชน์แค่เท่านี้ แต่ยังสามารถเช็คการอุดตันของหลอดเลือดแดงและความยืดหยุ่นของหลอดเลือด ค่า ABI ที่ผิดปกติสามารถบ่งบอกโรคอื่นๆที่สำคัญ เช่น โรคหลอดเลือดหัวใจ หรือหลอดเลือดสมองตีบได้ ใช้ประเมินระดับความรุนแรงของการตีบของหลอดเลือด ตรวจเช็คพร้อมกันทุกจุดของร่างกาย เพื่อค้นหาโรคหลอดเลือดส่วนปลายอุดตัน โดยเฉพาะในผู้ที่เป็นเบาหวาน สูบบุหรี่ หรือผู้ที่มีอาการปวดขา ใช้ตรวจเพื่อประเมินผลหลังการรักษา ผู้ที่ควรเข้ารับการตรวจความแข็งตัวของหลอดเลือดมีดังนี้ ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ทั้งเพศชายและเพศหญิง ผู้ที่มีโรคประจำตัว เบาหวาน ไขมันสูง โรคความดันโลหิตสูง โรคอ้วน ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองตีบ และโรคหลอดเลือดหัวใจ ผู้ที่สูบบุหรี่จัด หรือสูบมานานกว่า สิบ ปี มีสมาชิกในครอบครัวเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจ และโรคหลอดเลือดสมองตีบก่อนวัยอันควร ภาวะแข็งตัวของหลอดเลือดเป็นสาเหตุสำคัญที่นำไปสู่โรคหลอดเลือดหัวใจและสมอง จะดีกว่าไหม หากตรวจพบได้ตั้งแต่เนิ่นๆ ด้วยการตรวจด้วยเทคโนโลยี ABI ที่โรงพยาบาลธนบุรี หากรู้เร็วจะได้หาแนวทางรักษาได้นะครับ ผู้ที่สนใจเข้ารับการตรวจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์หัวใจ โรงพยาบาลธนบุรี โทร หนึ่งหกสี่ห้า กด หนึ่ง ต่อ สองหนึ่งห้าศูนย์ ถึง สองหนึ่งห้าห้า หรือ ศูนย์สอง สี่แปดเจ็ด สองศูนย์ศูนย์ศูนย์